สวัสดีครับ
เรามาจากกลุ่ม 2 จะมาทดลองเรื่องแรงแม่เหล็กครับ
หนึ่งปัญหาระยะห่างของวัตถุมีผลต่อแรงแม่เหล็กอย่างไร
แต่ต้นคือระยะห่างของลวดหนีบกระดาษครับ ตัวแปรตามคือแรงของแม่เหล็กนะครับ
ตัวแปรควบคุมคือขนาดและจำนวนของลวดหนีบกระดาษ สมมติฐานคือถ้าระยะห่างของวัตถุมีผลต่อแรงแม่เหล็ก ดังนั้นแรงดึงดูดจะมากขึ้นเมื่อระยะห่างน้อยลง เราจะมาเริ่มการทดลองเลยครับ อุปกรณ์ของการทดลองก็คือแท่งแม่เหล็ก และก็ลวดหนีบกระดาษครับ
ซึ่งจากการทดลองนะครับ เราสรุปได้ว่าเมื่อภาชนะเกิดการเสียดสีนะครับข้าวสารก็จะมีบางส่วนนะครับที่ได้ตกลงมา เนื่องจากตัวภาชนะนะครับ ได้เกิดไฟฟ้าสถิตจากการเสียดสียิ่งว่าพี่จ๋าเอาพาตัวหัวกูหยอกเล่น
เอาต่อไปถ่ายถ่ายการทดลอง
พวกเรากลุ่ม 2 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ